เมื่อตอนที่เราอายุ สามถึงสี่ ขวบ เรายังพอมีความทรงจำอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง ความทรงจำของผมมันช่างเลือนลางไปตามกฎของกาลเวลาซะจริงๆ แต่ก็ได้รูปถ่ายเก่าๆที่ช่วยย้ำเตือนความทรงจำดีๆที่อบอุ่นเมื่อครั้งในอดีต มันทำให้เราอยากหวนกลับไปอยู่ตรงจุดนั้นอีกครั้ง โลกในปัจจุบันช่างมีความสับสนวุ่นวาย เมื่อเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เราก็มีแต่เรื่องเครียดๆที่ชวนให้ปวดหัว ไม่เหมือนตอนเมื่อครั้งที่เรายังเป็นเด็ก ที่มีแต่เรื่องสนุกสนาน และได้เดินทางไปเที่ยวในที่ต่างๆ ทะเลก็เป็นอีกสถานที่ที่ผมมาบ่อยในช่วงวัยเด็ก
โอ้ ท้องทะเลที่กว้างใหญ่
การเดินทางในครั้งนี้เป็นการเดินทางบนเส้นถนนสายบูรพาตั้งแต่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด โดยผมตั้งใจจะเดินทางไปเที่ยวทะเล เดินเล่นชิวๆริมทะเล
บรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าโขดหิน ริมทะเลเนี่ยแหละ โอ้ เห็นไหมครับ รอบๆ อืม บรรยากาศดีงาม
นอนริมทะเล เสพบรรยากาศรอบๆ มันทำให้ชีวิตได้เหมือนกับไปย้อนวัยอีกครั้ง นอกจากจะได้มาทะเลแล้ว ก็สลับนอนป่าเขาบ้าง เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ดูธรรมชาติสีเขียวๆที่มีสายหมอกเคียงคู่กับภูเขาบ้าง มันก็เป็นภาพที่สวยงาม
ยอด โอ้โห สวยงามมากเลยครับนะ อยู่ตรงริมอ่างเก็บน้ำนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นทิวสน มองไปก็คล้ายๆปางหุงเลย ดู
การเดินทางในครั้งนี้ก็ได้แบรนด์ยาง จี ที เนี่ยแหละที่ช่วยเพิ่มความอุ่นใจและความมั่นใจในการเดินทาง อีกทั้งยังให้การสนับสนุนของมาแจกเพื่อนๆที่เราได้พบเจอในระหว่างทาง ตลอดทางผมได้พบเจอเพื่อนๆและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในพื้นที่ต่างๆได้รับมิตรภาพ ได้รับมิตรไมตรีและความช่วยเหลือจากเพื่อนๆชาวแคมป์
โอ้มอบผลไม้ผมถุงหนึ่งเลย สุดยอด ดูดิ โอ้ยังหนักอ่ะ วันนี้ได้ทานข้าวฟรีมื้อหนึ่ง
เหรอ
คนชลบุรีสุดยอดเลยเว้ยเฮ้ย มาแล้วยองครับ มีเพื่อนสมาชิกกลุ่มจุดกางเต็นท์มาต้อนรับอีกแล้ว โอ้มาทริปนี้อบอุ่นมากเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันครั้งแรกครับผม
โอ้โห เราเคยเจอกันมาก่อนปะเนี่ย
ไม่เคยพี่
ไม่เคยเลยเหรอ
ครับครับ
ไม่เคยเจอมาก่อนเลยแต่ว่าพอผมจะเข้าจังหวัดระยองเนี่ยพี่เขาก็ inbox มาหาเลยว่าเดี๋ยวผมจะดูแลเองโอ้สุดยอดเลย
ครับครับ
ตามมาตามมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเนาะโอ้ โอเคครับก็ได้ที่กางเต็นท์ลับนะฮะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับอ่าเขาอนุญาตให้ผมลองมากางที่นี่ดู
การที่เราได้รับน้ำใจ เราก็มีน้ำใจให้โดยผ่านสื่อกลางอย่าง จี ที นี่แหละ
ยางรถยนต์ผมก็เล็งไว้งานในยี่ห้อนี้
ใช่จี ที อ่าเล็งไว้เหรอ
เปลี่ยนจะว่าจะเปลี่ยนอ่าจะเปลี่ยนเป็นจะไปทำเป็นขับสี่
มอบให้ครับ
อ๋อขอบคุณคร
ครัับ
บขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณครับโน้ตบุ๊กผมแบตหมดตอนนี้ผมก็ยังกลุ้มใจอยู่ว่าผมจะไปเอาอะแดปเตอร์จากไหนพอคุยไปคุยมามารู้จักกับพี่เขาแล้วพี่เขาบอกเอ้ยมีของ เอช พี เหมือนกันก็เลยอ๋อโอเคลองไปเสียบแล้วมันใช้ได้อย่างงี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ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 
ครับ ครับ ครับยินดีครับ
ถนนเส้นนี้ช่างมีความอบอุ่นซะจริงๆ และสถานที่ที่ทำให้ผมอยากจะเดินทางมาในทริปนี้ ก็มาถึงสักที มันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวหรอก แต่เป็นที่ที่ผมมีความทรงจำอันเลือนลางอยู่
สวัสดีครับ
ผมจึงกลับมาที่นี่อีกครั้ง
ทำไมจำได้อะ
แต่หนูนึกชื่อไม่ออก
อ่า อ๋อชื่อเก่งแล้วเขาอยู่ไหม
เออเออใช่ใช่พี่เดียวไปเก็บมังคุด
อ๋อที่ไหน
สวนเขาลงเออหน่อไม้หอมอะค่ะ
อ๋อเหรอเออเจ๋งดี
เออพี่เดียวเดียว
ดีครับนี่คุณพ่อใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเนี่ยเนี่ยนี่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 
เออพี่เดียวก็มีรูปเนี้ย
โอ้โห
เออรูปนี้
มี มีมี
เออเบียร์
เออมีมีมันก็มี
เออนี่
อืม
มาเจอเพื่อนพ่อที่ยังจำเราได้ดีเสมอ แม้ไม่ได้เจอกันมาเกือบสามสิบปี
อยู่
เพื่อนพ่อ เพื่อนพ่อดูดิเพื่อนพ่อ
พ่อเองยังอยู่เปล่าหรือยังไงกัน
เสียชีวิตไปแล้วครับ หาคนชื่อเดียครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันเอง
ชื่อเดียใช่ไหม
เออ เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังนึกอยู่ว่าใคร เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดหน้าสิ
<laughs> กับฉันกำลังเดี๋ยวไอ้เก่งป่ะ
เปิดหน้าสิ
ใช่ป่ะ
<laughs>
ใช่ป่ะวะ
เออ
เออ
โอ้
เดี๋ยว แล้วรู้ทางได้ยังไงอ่ะ
ก็ถามทางเขามาไง
โอ้โหถ่าย
<laughs>
มาเจอเพื่อนคนแรกที่เราจำความได้ในวัยเด็ก อืม แต่นางก็เปลี่ยนไปเยอะแฮะ
หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลย
อ่าจากตรงนี้นะฮะอ่าหน้านี่คือหน้าบ้านเก่าผม
เออ เออ
นี่คือหน้าบ้านเก่าผม
เออเห็นหน้ามานี่และถนนถนนอยู่ทางนี้
หน้าบ้าน หันหน้ามาทางนี้
เออ
เออ
มายังสถานที่ที่มีความทรงจำดีๆที่เราจากมาเมื่อเราอายุยังห้าขวบ แต่ตอนนี้ไม่มีบ้านหลังนั้นอยู่แล้ว แต่เรากลับมายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้ง มันช่างอบอุ่นเสียจริงๆ เราไม่สามารถย้อนกาลเวลากลับไปได้ แต่เราก็ยังคงเดินทางตามหาอดีตได้อยู่ การเดินทางในแต่ละครั้งมันจึงมีความหมายเสมอ ต้องขอขอบคุณยาง จี ที ด้วยนะครับ ที่ช่วยเติมเต็มความรู้สึกทำให้มีแรงบันดาลใจในการก้าวเดินต่อไปในโลกปัจจุบัน ขอขอบคุณที่สนับสนุนในการเดินทาง จี ที พร้อมเคียงข้างทุกการเดินทางของคุณ ใจเราสามารถกลับมาเป็นเด็กได้อีกครั้ง แล้วพบกันกับการเดินทางครั้งต่อไปนะครับ